อยู่เทคนิคเลยครับ เรียนช่างไฟฟ้าครับ
ตอนนี้มีแฟนหรือยังคะ
ไม่มี
สวัสดีครับ ผมนายปุญญพัฒน์ปัญญาศรี อยู่ชั้นม.6 หรือ ปวช 3 อยู่ช่างกลโรงงานวิทยาลัยเทคนิคเลยครับ
บอกด้วยว่าตัวเองน่ะ เป็นลูกแม่ แม่คนที่หนึ่งหรือคนที่สอง
สวัสดีครับ ผมเด็กชายบรรณวัฒน์ปัญญาศรีครับ เรียนอยู่โรงเรียนเลยพิทยาคมชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ครับ เป็นลูกพ่อกบกับแม่น้องครับ เป็นแม่คนที่หนึ่งครับแม่มีคนที่สอง ครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ชื่อ บงกชกรแก้วน้ำเพชรค่ะ ชื่อเล่นชื่อแคร์ค่ะ อยู่โรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาค่ะ ชั้นม.4
สวัสดีค่ะ ชื่อเขียนกนิษฐ์ก้องสิริค่ะ ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนค่ะ อยู่ชั้นปว